สวัสดีครับ ผมช่างโดมนะครับ จากเพจโชควารีบาดาล วันนี้เรามาทำการเจาะบาดาล ที่ อำเภอเขาคิชกูฏนะครับ จังหวัด จันทบุรี นะครับ มาเจาะให้ของกำนันต้นนะครับ อยู่ตำบลคลองภูนี่เอง ก็จากที่แกเจาะไปแล้วเนี่ย น่าจะรอบนี้น่าจะรอบที่สี่ครับ เรามาก็ ครั้งแรกเนี่ยก็เจาะไม่ได้นะครับ มาได้น้ำอยู่ตรงนี้ครับ เป็นครั้งที่สอง ปริมาณน้ำก็เยอะมากครับ ตัวนี้บ่อนี้เยอะมากแล้ว เราทำการเจาะไปแปดสิบเมตรนะครับ เนี่ยก็จะเสร็จแล้วครับกำลัง เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ วันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ วิธีดูนะครับ เวลาช่างเจาะบาดาลเนี่ยว่าเขาเจาะไปเนี่ยเขาเจาะไปลึกเท่าไหร่ แล้วเราจะเช็คได้ยังไงว่าเขาพูดจริงไหม อ่าอย่างของผมเนี่ย ผมเจาะไปแปดสิบเมตรนะครับ เนี่ย วิธีดูง่ายๆครับก็ตอนที่เขาถอดขึ้นเนี่ย ก็นับเลยครับเนี่ยก้านก้านที่กำลังเจาะขึ้นเนี่ย อย่างของผมเนี่ยก้านหนึ่งเนี่ยมันจะยาวสองเมตรห้าสิบเซนนะครับ ก็เราทำการเจาะไปสามสิบสองเมตรนะครับ ผมก็บอกให้กำนันแกไปไปนับเลยเนี่ย แต่ของผมมันจะดูง่ายอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีปอกนะครับ ถ้า ท่านเห็นก็คือมันจะมีปอกสีแดงๆสวมก้านอยู่ เวลาเราเจาะลงไปเราก็จะถอดตัวนี้แล้วก็มากองใส่ ไอ้ถังสีดำเนี่ยครับ ก็มานับได้เลยครับ ก็ไม่ต้องยืนรอนับให้เสียเวลาครับ เราเจาะไปเท่าไหร่มันก็มีปอกเท่านั้นแหละครับนี่เป็นวิธีเช็คง่ายๆนะครับ เนี่ยกำนันแกกำลังนับอยู่ ตอนนี้มันสามสิบสองก้านนะครับ เนี่ย ครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับแกจะเจาะใส่สวนทุเรียนแก ครับ เนี่ย นี่เป็นวิธีง่ายๆครับ บางคนเนี่ยโดนช่างหลอก อย่างเช่นช่างบอกว่าเจาะไปร้อยเมตรพอวัดได้จริงๆมันเหลืออยู่แปดสิบเจ็ดสิบเมตรอย่างเงี้ยครับ ในกรณีที่เราเจาะเป็นเมตรมันก็จะกลายเป็นว่าเสียตังค์ทิ้งเฉยๆครับ อันนี้เป็นวิธีเช็คง่ายๆนะครับ ฝากทุกคนนะครับ เวลาเจาะบาดาลเช็คก่อนครับ เช็คให้ดีๆก่อนที่จะจ่ายตังค์ เพราะว่าเจาะบาดาลมันก็ไม่ใช่ตังค์น้อยๆนะครับ ก็หลากหลายหมื่นนะครับตัวนี้ สำหรับราคาบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับ เราเจาะเป็นคิดเป็นเมตรครับเมตรละพันสองร้อยบาทแปดสิบเมตรก็คูณไปตามนั้นนะครับผม ก็ตกประมาณเก้าหมื่นเกือบแสนนะครับตัวนี้ แต่แกก็ดีใจนะครับ ไม่เสียดายเงินเลยน้ำได้เยอะมากครับแกจะเอาอีกบ่อหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องสำรวจไปวัดดู สำหรับเท่านี้ก็ อ่าสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ